By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ผมก็ออกจากมอเตอร์เวย์นะครับ กำลังจะวนลงไปถนนบางนาตราดนะครับ เพื่อจะเข้าคลองเตย นะครับ ติดอีกบ่นอมื้อนี้นี่นอ เอาสีมาท้าถนนแบบนี้มันบ่เหมือนบ่วะ ถ้ากันลื่นบ่ครับเนี่ยคือยังไง ผมเห็น ส่วนมากเห็นในน้ำสะพานแบบนี้น้ำเกียกมาน้ำมองในที่ว่าอันตรายอันตราย ก็จะพาท่านผู้ชมไปถึงแยกบางนา นะครับ โอ้ย หรืออาจจะเข้าไว้ฮอดทางในเลย บอกว่าถึง เอาเข้าไปถึงข้างในเลยแล้วกัน ถึงท่าเรือเลยนะครับ วนลงมาครับ วนลงมาแล้วก็ อย่าลืมชิดขวาเข้ามานะครับ เพื่อเราจะเข้าไปเลนใน ไปข้างในพูดนะครับ ไปเรียนอยู่ใต้ทางด่วนนะครับพี่น้อง เพราะว่าคู่ขนานนี่รถหลายครับบางทีอาจจะ มีดงมีด่านอะไรอย่างนี้ไหม แต่ถ้าใครกลัวหลงก็ ตรงอย่างเดียวครับอันแลนเลนนอกเลย แลนคู่ขนานเลยครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปฉีกออก อยู่นู่นนะครับแยกลำพวุธ แยกบางนาขออภัยครับ เบาผิดครับลำผิดก่อน ถ้าผู้ใดแบบ แต่ก่อนผมมาใหม่ๆผมก็วิ่งข้างนอกเลย พอผมยันผมเลยนะครับคือถ้าเลยเข้าไปนี่มันจะเป็นทางด่วนนะครับ เป็นทางด่วนมันเขาห้ามรถบรรทุกหนักขึ้นนะครับเป็นทางด่วนอันนี้ ยังบอกเขาเอิ้นตัวเบ้บ่ ทางเครื่องหัวนี่แหละครับทางด่วนอันนี้ เขาห้ามรถบรรทุกน้ำหนักเกิน เท่าไหร่ละจำไม่ได้45 ตัน ห้ามขึ้น แต่ถ้าเป็นรถเปล่าวิ่งได้ครับ ตอนนี้ผมก็เลย พาท่านผู้ชมขี่เข้ามานะครับสังเกตตรงไหนนะครับสังเกตป้ายนะครับป้ายมันจะเป็นป้ายสองสีเลยๆครับอันผู้ใดบ่เพิ่งกัน ไอ้ตัวหนังสือ คืออย่างผมอะผมมาเบิ่งตัวหนังสือผมเบิ่งป้ายสองสีนะครับตอนนี้มันจะเป็นป้ายสีเขียวสีเดียว แม่นบ่ครับ ถ้าสังเกตตัวหนังสือก็มันก็จะบอกว่าไปบางนา ขี่ซ้ายบางนา บอกว่า อ๋ออาจจะเมียน มาดูกันว่าจากตรงนี้ไปถึง หน้าท่าเรือเนี่ยไม่ใส่เวลาจากนาที ผมใช้ความเร็วรถ50นะครับวิ่งแค่50ไม่ได้ไปเร็ว ผมใช้ความเร็วออกจาก โคราชมาเลยนะครับผมเรียนรู้60 50 60ตลอดนะครับ ก็เที่ยงนะครับมาถึงเลย ตอนนี้เที่ยงจะไปหาบ่ายโมงนะครับ ไม่ได้รีบแบบมาเรื่อยๆนะครับ มาเบียดมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับวิ่งมาเรื่อยๆเลี่ยงหัวเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็เบิดทอกเขาครับ มาดิก็เลี้ยงทอกเขาไหม ขนาดเลี้ยงมาแล้วครับไม่ได้ขับเร็วเลย เบิดทอกเขาก็ ถ้าสังเกตป้ายนะครับป้ายมันจะเป็น มันจะบอกว่าสัมภวุฒิ โอ้เห็นป้ายมันต้องอยู่คู่ขนานนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับ ออกตรงไหนเรากับพวกเจ้ากับเบิ้งในคลิปพวกเจ้ากับสังเกตเอารถพวกเจ้ากับชื่อเอามองเนี้ย ชื่อใครชื่อมัน <laughs> จำเอาครับ แล้วก็อาจจะมีอย่างก็ เส้นท่านนะครับ เส้นท่านบางนาวะ อยู่ขวามือ ที่ อะไรผมจำชื่อแกไม่ได้ที่แกวิ่งเอา เอ็มร้อยมาให้ผมอยู่มีอยู่เสาหนึ่งเยอะนะครับตอนผมไลฟ์สด เจ้านั้นที่แกทำงานอยู่บนยิม นะครับน่าจะ นั่งกินกาแฟอยู่ในห้างนี่แหละ แล้วพี่แก ทำงานใน แมสเซนเจอร์เนี่ยวะ ก็เอื้อนไป ที่แกลงมาแล้วก็ เอ็มร้อยมาหาผมน้ำ มือนั้น ก็ขอขอบคุณที่แกครับนี่แหละอาจจะเป็นความมืออย่างพี่น้อง นั่นวะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนั้นต้องมีของเล่น โอ้ยครับควันดำครับพี่น้อง คือของผมนี่มันผ่านตลอดอยู่แล้วนะเพราะว่าของเรามันรถก๊าซ ไอ้ตัวนี้คือด่านควันดำครับ ใครที่ลงมาก็ ระวังตัวนี้นะครับรถที่ เป็นควันดำ สังเกตดูว่าเขาจะเรียกแต่รถน้ำมันเข้าเลยนะครับ ของเราดูยังไงเขาถึงไม่เรียกนะครับของเราเขาจะสังเกตที่ หมวกของก๊าซ NGV นะครับจะมี รูป NGV นะครับ รูปตัวหนังสือ NGV อยู่บนหัว นะครับนี่เห็นไหมก็เริ่มครับ ที่เหลือเรียกหมดครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตวัดควันดำนิดนึง มันไม่ผ่านอยู่แล้วครับรถรุ่นอย่างนี้นะครับ คือรถรุ่นเก่าๆอ่ะส่วนมากมันจะ ไม่มีไอ้ยังเขาเอิ้น ไอ้ EG ออก ER เนี่ยคือเขาเอิ้นอะไรเหรอ นี่ห่างนี่เราบอกว่า ห่างมันอยู่ตรงไหนนี่ หลงบ้านแล้วเหรอคอย โอ้พูดครับสนาม นี่ของเล่นอยู่ ถ้าใครฉลาดก็วิ่งข้างนอกครับนี่เห็นปะ พอเลยดังออกมาแล้วก็เจ้าก็เสียบออกมาข้างใน นะครับอันนี้คือคนที่เขารู้นะครับนี่ แต่บางทีอยู่ข้างนอกก็มี เนี่ยรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับคือควันดำแน่นอนครับ อย่างพวก รุ่นไอ้ พวกไหนล่ะ ที่ว่าเขาจะเอา ไอ้พวกวุฒิกีอาไอ้วุฒินั่นไงเขาเอิ้นยังก็ อยากบอกว่าเป็นน้องพี่น้องนะครับนี่ครับขวามือครับ เรียนท่านสารคามครับเฮ้ยเรียนท่านบางนาครับ <laughs> อันไหนจะเลื่อนเลี้ยวไปบ้านห้องเบิร์นแล้วพี่น้อง8 นาทีแล้วครับ เนี่ยเลยเซ็นทรัลมานะครับ ไม่เอา ตั้ง ผมมีว่าวันหนึ่งไงฟังแต่ก่อนผมวิ่งเลนนี้แหละวิ่งเลนกลางนะครับแล้วก็ผมโดนตำรวจเรียกตำรวจทางหลวงเรียกนะครับถนนเส้นนี้แหละ ผม ไม่ยอมจอดนะ ไม่ยอมจอดนะครับ จอดอยู่ครับจอดรอบแรกนะครับก็ ยอมรับว่าติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ เอาเงินในเพิ่นครับ เพิ่นบ่เอาครับพี่น้องนะครับ เขาไม่เอาเลยนะครับ เขาไม่เอาทีนี้ผมก็ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาผมก็เลยขี่รถหนี บวกกับที่อารมณ์ตัวเองกำลังแบบโมโห นะครับไม่เอาก็ไม่ต้องเอา เส้นท่านพลาซ่าอ๋อ บ่เส้นท่านบางนาบ่เนี่ย นี่ครับป้ายสองป้ายแบบนี้นะครับเขียวๆข้างหน้านี่ นะครับผมจะชิดซ้ายนะครับ มันจะบอกว่าไปสัมภวุฒินะครับสัมภวุฒิชิดซ้ายนะครับ ออกคู่ขนานหมายถึงว่าออกคู่ขนานนะถ้าตรงไปมันจะขึ้นทางด่วน รถเรามันน้ำหนักเกินนะครับมีคนหลงหลายคนแล้วนะครับ มีคนหลงหลายคนแล้วครับ นี่ครับ สมุทรปราการ สัมภวุฒิพระโขนง ชิดซ้ายนะครับถ้าเป็นดินแดงถนนพระรามเก้าดินแดงแยกมาทางดาวคะนองตรงขึ้นไปนะครับมันจะขึ้นทางด่วนเลยนะครับส่วนของเราชิดซ้ายนะครับอย่าตรงขึ้นไปนะถ้าเป็นรถเปล่าไปได้ครับ พูดเหรอไปลงทางเรือของเดียวต้นจุดพูดเลย นั่นแหละแล้วถึงฮอดใจเราเอาเหมือนกันนี่ครับ คิดคู่ขนานนะ ผม ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอานี่นะผมมาผมก็เลยขี่รถหนีเลย ทีนี้ เหมือนในหนังเลยครับท่านผู้ชม ข้าเจ้าไรครับ วันนั้นนี่มีใบกระท่อม2 มัดนะครับวันนั้นนะแต่ก่อนกระท่อมยังไม่ถูกกฎหมายนะมีใบกระท่อม2 มัด ผมไปมอบตัวกับเขาอยู่ หน้า อะไรเขาเรียกมอหัวเฉียวอะไรนะ นั่นแหละแถวๆนั่นแหละผมไปจอดอยู่หน้า มหาลัยนั่นแหละ แล้วก็ลงไปมอบตัวแล้วก็เอา บัตรอะไรให้เขานะครับ รู้ไหมเขาทำยังไงกับผมครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเขาขอแค่เขาขอ ดูใบขับขี่เฉยๆเขาบอกอย่างนี้นะครับ เขาไม่ได้คิดจะทำอะไร ไม่รู้แล้ว ผมก็พูดดีๆ แล้วก็ไม่เลี้ยวไงไม่ให้ผมอีกนะ <laughs> ผมก็เลยมาเลยเหรอ เขาเลยบอกว่าเขาขอแค่ดูใบขับขี่เฉยๆ ตังก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเขาจะว่ากล่าวตักเตือนเขาบอกอย่างนี้ โอ้ผมดีใจมากเลยครับผมนึกว่าผมต้องไปโรงพักแล้วในวันนั้น <laughs> เมียกะโอ้ย อะไรถึงเมียเนาะผมถึงเหลือตัวเมียนะครับถ้าผมติดจับคือนั่นแหละ บ่รู้ว่าเมียสิไปยังไงมั้งไหนก็ต้องถ่ายอยู่รถอย่างนี้นะ อันนี้เขาเรียกแยกบางนาบ่แยกบางนานะครับเลี้ยวซ้ายนะจะเป็น ถนนอย่างซอยลาซันแล้วก็ไปแบริ่งไป ซอยแบริ่งแต่ก่อนผมอยู่แบริ่งแล้วก็ ยังหนาอิมพีเรียนสำโรงเหนือ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ผมแต่ก่อนผมอยู่ซอยแบริ่ง เลี้ยวไปนี่แบริ่งเลี้ยวซ้ายนะครับผมจำไม่ผิดนะ แบริ่งเลี้ยวซ้ายไป หน่อยๆนะครับ อยู่ติดกับ อะไรเขาเรียก ติดกับมินิมาร์ทน้อยๆนี่แหละ ผมไปซื้อลีกักแต่ก่อนกิน เหล้าเนาะลีกักกินลีกักครับ <laughs> มีเงินซื้อ ขึ้นอยากก็คือดอกนี้เนาะ มันจะมีอยู่ที่เดียวนะที่เห็นเขาขายนะ ลีกักกักหนึ่งก็ไป กินคนเดียวเนาะหมูกระทะกับเมียเมียก็ไม่กิน เมียคนก่อนเนี่ยมันคนปัจจุบันเนี่ย มองไปคือไม่สิดอกพี่น้อง ถ้าโดนแล้วป้าลูกสาว ยาว วันนี้ไปโรงเรียนด้วยเหรอคุณหนู ว่า เนี่ยครับถ้าเรามาไม่ถูกเรียนเราจะโดนบีบอย่างนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยอยู่ตรงนี้มันต้องแย่งกันนะผมจะบอกไว้เลย ว่ามันแย่งกันเข้านะครับมาสี่เลนแล้วก็ มาสี่เลนแล้วก็มาเป็นสองเลนเนี่ยเห็นปะ เข้ามาในซอยนะ ปวดวุ่นวายเลยนะพี่น้อง ในเบื้อง มันมีเงินไปเพราะว่าซื้อเนี่ยทีได้นี่นะ แต่ทีแพงแพงไม่พี่น้อง ตารางละ5 บาทก็ว่าซื้อ บอกคือแล้วสิ คนบ้านนอกเขาเนี่ยชอบมาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับเพราะมันเจริญ มาซื้อบ้านซื้ออะไรบางคนนี่โอน มาเป็นคนกรุงเทพเลยนะครับเป็นคนพื้นที่เลย อย่างน้าผมก็มาอยู่นี่เลยครับไม่กลับบ้านนะ มาทำงานแล้วก็อยู่นี่เลยเป็นมาซื้อบ้านอยู่นี่เลย ลูกเต้าคนก็เอาเลี้ยงที่เลย นะครับ เราก็เจ้ารู้ว่าคนกรุงเทพเขาเจ้าอยู่เลยคนกรุงเทพคนที่เขามีตังค์เขาออกไปอยู่ต่างจังหวัดกันเมื่อ <laughs> เอามีผู้ใดว่าอยู่หรอกเนี่ย คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าประมาณนี้แหละ แนนขวาเลยครับ แนนซ้ายไว้เลยแล้วก็จับขึ้นศาลกันเนาะ ศาลพระโขนงผมเจ้าเคยเห็นไหมครับ มองทีเขาจะเอาออกโทษทันที ใช่เหรอ ต่อไปก็จะเป็น ไฟแดงนะครับออกจากไฟแดงบางนามาที่เดียวเลยครับ ก็จะเป็นไฟแดง ไฟแดงสัมภวุฒินะครับสัมภวุฒิ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนปู่เจ้านะครับ ไปออกคุณละปู่เจ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวซ้ายมันจะมาแถวอิมพีเรียลนะครับคือ เขาเจ้าค่อยรถผ่านนี่เลย นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับผม มันก็จะไปสุดอยู่ที่ไล่ไปเลยครับท่าเรืออะไรอ่ะ ซอยวัดมหาวงศ์ ซอยอย่างอีก พุทธาปูนสาไทยภูมิพัฒน์ นี่หลายๆหมองครับพี่น้อง นั่นแหละครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะ ถ้าตรงไปตกน้ำครับ <laughs> บ่จักเงื่อน ส่วนของผมเลี้ยวขวานะครับเพื่อผมจะเข้าคลองเตยนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาตัวนี้ก็จะเป็นถนน รางรถไฟสายเก่าอะไรนี่ทางรถไฟสายเก่านี่แหละประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ แน่นอนอ่ะ ถ้าดูใน GPS นะ ผมมาเป็นแมนอย่างนี้แหละ นี่ครับผม ตรงไปอย่างเดียวครับตรงไปอย่างเดียว แล้วท่านผู้ชมจะไปเห็นไฟแดงนะครับ ตรงไปจนว่าที่ขามคลองครับขามคลองขาม ลอดใต้ทางด่วนไปจนว่าพวกเจ้าจะไปเห็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ไฟแดงเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟนะครับ ก็จะเป็น แยกอาจนรงค์ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นรถ รถตู้คอนเทนเนอร์นะครับเขาเจ้าก็แยกอาจนรงค์ไฟแดงอ่ะตรงเป็นตรงเข้าไปเลย นะครับเขาจะตรงเข้าไปเลย นะครับไฟแดงตรงป้อมตำรวจนะครับ แต่ของเราต้องเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปประมาณสัก50 เมตรนี่แหละ หรือ100 เมตรประมาณนี้นะไม่เกินนี้หรอก นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปมันจะมีประตูอันนี้อยู่เนาะ ประตูทางเข้าอยู่เนาะ กฎกติกา จราจรเข้าก็มีใบชอแล้วก็มีใบชอหนึ่งใบใบชอใบงานนี่แหละ ใบที่ทางท่าเรือออกให้นะครับว่า ได้มีการไอ้นี่จริงๆนะครับ แล้วก็เราไปเอาจากไหนใบชอก็จะออกจาก บางโรงงานก็ให้มาเอากับชิปปิ้งอยู่ที่หน้างานบางโรงงานก็ออกให้เลยนะครับเพราะว่า ชิปปิ้งแฟกไปให้โรงงานแล้วให้โรงงานแจกให้เลย อย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็จะมีใบ107 บาท 107 บาทแล้วก็ 1,010 บาท ซื้อบัตรรถพร้อมนะครับ ไอ้รถเจ้าหน้าที่นั่นแหละถามรถมันที่บอกครับ นะครับผมก็โอ้ยคลิปนี้20 นาทีแล้วนะครับ ก็ได้จบให้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมอธิบายไปฮอดหมองจบแล้วล่ะนะครับ ถ้าผู้ใดว่าจากอีหลีกะ จะทักเข้ามาถามผมได้ครับ ถามได้นะครับผม แต่คอมเมนต์ใน YouTube ผมไม่ค่อยได้อ่านครับมันผมมีเงินเข้ามาเลยครับผมบอกตรงๆเลยอ่ะ แต่เขาไปตอบอยู่ครับบางอันก็ได้ตอบอยู่บางอันก็ไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะครับสำหรับคอมเมนต์เนอร์ นะครับผมโอ้เรียงเนี่ย ครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับในท่าเรือแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ